สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ้ยเอาสูตรโดนัทมาฝาก สูตรนี้นะคะได้จากเพจฟอร์คอน แจกสูตรโดนัทห้าสัญชาติ พร้อมซอสดิปหอมนมเข้มข้นถึงสองรสชาติ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
อยากให้ขนมของเราหอมนมเข้มข้น ปุ้ยขอแนะนำนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอน หอมมันนมเติมเต็มทุกเมนูเบเกอรี่ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ มาค่ะเรามาทำโดนัทกัน เริ่มจากเทนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนลงไป และตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ ไข่ไก่ น้ำตาลทราย เกลือ ยีสต์ หลังจากใส่ส่วนผสมครบแล้ว ยกไปทำขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะนำโถนวดขนมปังเข้ากับเครื่อง เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องตีค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราผสมส่วนผสมให้พอเข้ากัน หลังจากพอเข้ากันเสร็จแล้วให้ใส่เนยและตีต่ออีกประมาณ ยี่สิบห้า นาที หลังจาก ยี่สิบห้า นาทีผ่านไปให้สังเกตแป้งนะคะ แป้งจะมีเนื้อเนียน หลังจากนั้นก็ยกไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราจะเอาแป้งที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาแบ่งแป้งนะคะ แป้งหนึ่งสูตรจะแบ่งได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น ชิ้นละ ห้าสิบ กรัม หลังจากแบ่งแป้งแบบนี้แล้วให้เราม้วนเป็นทรงกลม ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้บีบปิดแป้งให้สนิท ถ้าบีบไม่สนิทนะคะ เวลาขึ้นฟูเขาจะดีดตัวออกนะ หลังจากได้แป้งแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เรานำมาพักที่ถาด แล้วก็คลุมด้วยพลาสติก ของปุ้ยจะเป็นปิดแรปเอาไว้นะคะ หลังจากคลุมพลาสติกเรียบร้อยแล้ว ให้เราปล่อยแป้งเอาไว้ให้ขึ้นฟูสองเท่าหรือประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที หลังจากครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำโดนัทไปทอดกันค่ะ ปุ้ยจะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ในการทอด หลังจากนั้นนะคะ ให้เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนมากหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เราจะนำแป้งนะคะ มาเจาะรูเป็นโดนัทโดยการจิ้มลงไปตรงๆแบบนี้ใช้นิ้วสองนิ้วนะคะ ยืดแป้งให้เป็นทรงกลมแบบนี้เลยค่ะ หลังจากยืดแป้งให้เป็นรูกลมแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เรานำลงไปทอดได้เลยค่ะ ไฟที่ใช้จะยังเป็นไฟอ่อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไม่เกินนะ ถ้าเราใช้ไฟแรงโดนัทของเราจะกระด้าง หลังจากนั้นค่ะ พอออกเหลืองทองอ่อนๆแล้วให้เรากลับด้าน อย่าทอดให้จนสีเข้มนะคะ ไม่อย่างนั้นโดนัทของเราแป้งจะกระด้าง เราจะทอดให้ได้สีประมาณนี้ค่ะ หลังจากได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปพักสะเด็ดน้ำมันกัน ปุ๊ยจะเอาโดนัทที่ทอดเสร็จนะคะ มาสะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เย็นสนิทก่อนที่เราจะเอามาโรยไอซิ่งแบบนี้ เราจะโรยไอซิ่งหน้าขนมแบบนี้นะคะ เพื่อให้มีความน่ากิน บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ทำออกมาแล้วอร่อยเหมือนโดนัทญี่ปุ่นร้านดังเลย น่าทำกินทำขายมาก มาค่ะ เรามาทำซอส dip กัน เริ่มจากซอส dip นมฮอกไกโด เราจะใส่นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนลงไปในชามผสม หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเพิ่มนมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือ แป้งข้าวโพด ผงนมสดฮอกไกโด หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน เอาให้เข้ากันเลยนะคะ อย่าให้เหลือเม็ดแป้ง อันนี้พักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำซอส dip ชาไทยกัน ส่วนผสมจะเหมือนกับนมสดฮอกไกโดเลยค่ะ แต่เปลี่ยนจากนมผงฮอกไกโดเป็นผงชาไทยเท่านั้นเอง คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราจะเอาไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ก่อนที่เราจะคนส่วนผสมให้เดือดนะคะ เราจะต้องเอาเขามากรองก่อน กรองอย่างน้อยหนึ่งรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เปิดไฟกลางนะคะ เราจะคนส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมจะเดือด ขั้นตอนนี้นะคะ อย่าหยุดมือเลยนะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ซอสของเราจะติดก้นหม้อ หลังจากเดือดแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วก็เติมเนยสดลงไป เป็นเนยจืดนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากพอเข้ากันแล้วค่ะ ให้เรายกไปได้เลย ส่วนอันนี้เป็นซอสชาไทยนะคะ เราก็จะกรองเหมือนกันก่อนที่เราจะเอาไปต้ม หลังจากกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดไฟแล้วก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมจะเดือด หลังจากเดือดแบบนี้แล้วค่ะ เติมเนยสดจืดลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากเนยละลายเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟและนำไปพักให้เย็นได้เลย เราจะพักจนกว่าซอส dip จะเย็นนะคะ หลังจากซอสเย็นแล้วเราก็เอามาใส่แพ็กเกจนะคะ ขนมสามารถแช่เย็นเก็บได้เจ็ดวัน มาค่ะ เรามา test ขนมกัน ปุ๋ยบอกเลยนะคะว่าโดนัทสูตรนี้หอมนมเข้มข้นมาก แป้งนุ่มมากค่ะ ปุ๋ยแนะนำเลยนะคะ ให้ใช้นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนจะช่วยทำให้ขนมของเรามีความเข้มข้นหอมนมมากๆ ไม่ว่าจะกินคู่กับ dip ชาไทย หรือว่าคู่กับนมฮอกไกโด ปุ๋ยบอกเลยนะคะว่ารสชาติของนมนะคะ เข้มข้นสุดเบอร์สุดๆไปเลยค่ะ นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเป็นความอร่อยที่ห้ามพลาดเด็ดขาด สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปคำนวณต้นทุนเพื่อทำขายกัน ต้นทุนโดนัทหนึ่งสูตรนะคะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท ตกชิ้นละ สามบาท สามสิบห้า สตางค์ ซอส dip นมฮอกไกโดนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท หรือถ้วยละ สิบห้า บาท ซอส dip ชาไทยต้นทุน เจ็ดสิบสอง บาท หรือถ้วยละ สิบสี่ บาท ส่วนราคาขายที่ปุ้ยจะแนะนำนะคะ โดนัทเนี่ยให้ขายชิ้นละ สิบ บาท ส่วนซอสดิปนะคะ ให้ขายถ้วยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ต้นทุนจะไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าปุ๊ยใช้นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอน ราคาคุ้มค่าช่วยควบคุมต้นทุน ยังไงนะคะ ปุ๊ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับโดนัทสูตรนี้ และกลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้า ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ